คือมันมีข้อมูลที่น่าสนใจก็คือว่าเอาละตอนนี้เนี่ย มีภาคประชาชนไปยื่นร้องกับทางสวแล้วนะคะให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้เอาละภาคประชาชนก็ขับเคลื่อนเคลื่อนไหวแต่ปปช.มันมีข้อมูลว่าจริงๆแล้วปปช.เนี่ยจับตามองเรื่องนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ
อืม
มันมีข้อมูลบอกว่า คณะกรรมการปปช.เนี่ยตอนนี้เขาไม่ได้เพิ่งจะมาขยับตัวอะไรนะคะจริงๆเนี่ยเขาตั้งกรรมการศึกษาเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อสี่เดือนที่แล้วมาแล้วนะคะ คณะกรรมการปปช.ค่ะเขามีการตั้งคณะกรรมการเฝ้าระวังและประเมินสภาวะการทุจริต ที่มีคุณสุวนาสุวรรณจูทะกรรมการปปช.คนนี้เนี่ยเป็นมือทำงานด้านป้องกันการทุจริตมานั่งหัวโต๊ะเลยค่ะ แล้วปปช.มีการตั้งคณะกรรมการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้มาตั้งแต่เจ็ดพฤศจิกายนปีที่แล้วแล้วนะคะหรือเมื่อประมาณเกือบๆสี่เดือนที่ผ่านมาค่ะโดยมีมติให้สำนักเฝ้าระวังและประเมินสภาวะการทุจริตศึกษาและเฝ้าระวังการทุจริตเกี่ยวกับนโยบายการปรับปรุงเอกสารสิทธิสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง
อืม ครับ
คือจริงๆเรื่องนี้ปปช.เนี่ยจับตาตั้งแต่ออกเป็นนโยบายนี้แล้วค่ะไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เพิ่งขยับเรื่องเขาใหญ่นะคะ พอรัฐบาลออกนโยบาย สปก.แปลงที่แปลงสปก.เป็นที่ดินเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรปปช.เนี่ยก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วก็ศึกษาเรื่องนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อการเฝ้าระวังการทุจริตเกี่ยวกับนโยบายการปรับปรุงเอกสารสิทธิสปก.สี่ศูนย์หนึ่งเนี่ยแหละค่ะ คล้ายๆกันกับการที่ปปช.ตั้งคณะกรรมการศึกษา เรื่องของ Digital Wallet อ่ะ
อืม
คือเขาทำมีคณะกรรมการเนี่ยทำงานคู่ขนานกันไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้นะคะก็เป็นเอ่อกำลังจะบอกว่าประชาชนเนี่ยก็ คลายใจได้ในระดับหนึ่งว่าปปช.ได้มีการเฝ้าระวังเรื่องนี้กันมาตั้งแต่แรกแล้วอยู่ในการจับตาของปปช.กันมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วค่ะแต่ก็อยู่ที่ว่าเอาล่ะปปช.จะมีการตรวจสอบอะไรกันไปลงลึกแค่ไหนอย่างไรนะคะเดี๋ยวต้องต้องรอดูต่อไปนะคะ
ครับคือคือไอ้ไอ้นโยบายแบบนี้เนี่ยนะมัน มันมีโอกาส ใช่ไหมมันมีโอกาสที่จะเกิดไอ้เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องผลประโยชน์เรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรพวกเนี้ยนะลงทุนไม่เยอะแต่ว่าได้มาเนี่ยถ้าสมมติได้มาจริงๆเนี่ยโอ้โหคุณคิดดูดิที่ที่เขาใหญ่อะ ไร่เท่าไหร่ ใช่ไหมเอออะไรอย่างเงี้ยนะ
น่ะมาแล้วค่ะพี่กองมาแล้วอ่ะเสื้อเหลืออีกเพียงสิบเก้าตัวก็จะไปถึงเป้าหมายแล้วนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะได้ทั้งเสื้อแล้วก็ได้ทั้งแก้วด้วยนะคะเป็นเซตนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเราตั้งเป้าหมายเอาไว้ที่
อืม
ห้าร้อยเซตเท่านั้นค่ะแล้วก็อาจจะเป็นห้าร้อยเซตเดียวของเราของถึงแก่นไลฟ์ที่เราทำกันตรงนี้ด้วยนะคะก็สั่งจองเท่าไหร่เราก็จะทำเท่านั้นแหละนะคะอาจจะไม่ได้มีการผลิตมาเพิ่มแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นเป็นรุ่นประวัติศาสตร์ของเราเลยนะที่เราจะได้มา รวมกันเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็น เป็น เอ่อ รุ่นเดียวกันนะคะ เพราะนี่คือรุ่นแรกนะคะ ถึงแก่นไลฟ์ของเรา เอ่อ ตอนนี้สามารถสั่งจองได้นะคะ เอาแบบง่ายที่สุด ง่ายที่สุด สุดๆ สุดๆเลยก็คือโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก นะคะ ก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้าไปได้นะ เอ่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก ใครจดไม่ทันตอนนี้ที่หน้าจอของทั้ง YouTube ทั้ง Facebook แล้วก็ทางช่องจานดาวเทียม พี เอส ไอ เจ็ดสิบสี่ ขึ้นหน้าจอให้เรียบร้อยเบอร์โทรศัพท์ใหญ่โตเริ่มเทิมเลยนะคะ อันนี้ง่ายสุดเลยโทรศัพท์ไป หรือใครสะดวกที่จะแอดไลน์นะคะ เป็นเพื่อนกัน ก็สามารถที่จะเป็นเพื่อนกันได้ผ่าน ไลน์ ไอ ดี ถึงแก่นไลฟ์นะคะ หรือเอาง่ายๆก็คือแอดไลน์กันผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ค่ะ เวลา add friend เนี่ยเขาจะให้จะสามารถใส่เป็นชื่อก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ คุณใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก add friend ได้เลยนะคะ หรือจะง่ายกว่านั้นก็คือใครที่สะดวกเข้ามาทาง Facebook นะคะ นี่นี่น้องยิม อ่า น้องยิมของคุณน้องยิมค่ะ ตัวอย่างขึ้นมา เนี่ยค่ะ เวลาเราค้นหาเพื่อนเนี่ย คุณสามารถที่จะค้นหาได้ จะเป็นทาง ไอ ดี ก็ได้ หรือจะเป็นทางหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้นะคะ ให้คุณคลิกไปที่หมายเลขโทรศัพท์ แล้วคุณก็กรอกเบอร์เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก มันก็จะขึ้นมาว่าถึงแก่นไลฟ์ แล้วก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณเห็นหน้าตาเป็นเสื้อเป็นแก้ว หน้าตาแบบนี้นะคะ เนี่ยกลมๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็ add friend แล้วก็แชทคุยกับแอดมินได้เลยนะคะ หรือจะก็อีกช่องทางหนึ่งที่จะง่ายสำหรับใครสะดวกทาง Facebook นะคะ เข้าไปที่เพจถึงแก่นไลฟ์ค่ะ แล้วก็ inbox คุยกับทางแอดมินได้เลยนะคะ ถามเรื่องไซส์เสื้อ เรื่องราคงราคาเลขบัญชี แอดมินพร้อมตอบทุกท่านอยู่แล้วค่ะ ช่วยกันนะคะ อีกเพียง สิบเก้า ตัวสุดท้ายเท่านั้นเองนะคะค่ะ